Turn ที่หนึ่ง เกมที่ห้าครับ กันเล็ต turn ที่ห้าครับ จะตกม้าตายหกหรือเปล่า ไม่ใช่หกเด้ถ้าเจ็ดเนี่ยตกลงเกอร์เจ็ดแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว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 
<laughs> แชมเปี้ยน
มึงมึงมึงมา turn ห้าได้ยังไงมีแชมเปี้ยนเยอะขนาดเนี้ย ขอร้องเหอะว่ะคิดคิดว่าเขามีใครสองตัวน่าจะสเวนป่ะ
ผมว่าไม่มี ผมว่าไม่มีผมว่าอย่างละตัวหมดเลย
ไม่มันมันก็แชมเปี้ยนมันลงเลขหกตัวไง เขาต้องมีดิเขาต้องมีอีกตัวหนึ่งเป็นสองตัวดิโอ้โหแล้วอะไรวะเนี่ย
อะไรกันครับ อ่ะ ให้ทายปะล่ะให้ให้ให้เดาเลยปะล่ะ จากห้าตัวเนี้ย
พี่ว่าสเวนพี่ว่าสเวน
ผมผมว่าวาย
ไม่ก็วายให้สองตัวไม่สเวนก็วาย แชมป์ห้าตัวเอาจริงดิเฮ้ยแต่เขามาถึง turn นี้เนี่ยนะเป็นคนจีนนะครับ
แล้วเดี๋ยวนะมีมีตำแหน่งครบเลยปะเนี่ย อุ้ย
โอ้โหไอตัวนี้ถ้า stride ก็คือ create อะไรก็ไม่รู้บนมือเพราะฉะนั้น
เออ ยิง
สุ่มก่อนสุ่มก่อนโอ้โห Two-Shot Barrage ไม่ชอบเลยอะ ใช้ยากอะไม่ผมไม่ชอบ Two-Shot Barrage เลยอะ
ก็เหมือนผู้ชมพลังเนี่ยของจริงอ่ะพยาก อีโรซีด
อะไรอะ คิวโคคิวโคอิลูซิตผมไปหก win ไปแพ้เบิร์นอโก เฮ้ยเคียแม่งยิง
โอ้โหเขาก็เขาก็มีเหมือนกัน
เหมือนเราแค้นอ่ะเหมือนเราแค้นอ่ะ เอาวะ
เฮ้ย
ในแชทบอกในแชทบอกว่าผมว่าเอสเรียวเป็นไปได้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว ยิงดิรออะไรล่ะเฮ้ยเออว่ะกัน
ไม่ยิงไม่ยิงกันได้ ท่านนะกดท่ามาด้วย ดึงมาต่อยก็ได้นะ
เออได้หมดเลยอะ
อืมบังคับกันก่อนแล้วกัน ไม่กันหรอก
โอ้ โหไม่ไกลโหปล่อย
เสกเห็ดแทนนี่ไม่ได้ทำ เบาะไปหนึ่งที อ่าเรียบร้อยมานาเขาหมดแล้ว
ลูกสูง
เอา Mystic Shot ออกครับ
คือจะขับ
ใช้ยาก Mystic Shot อะ
เออโหยากจริงอ่ะเพราะแบบมันมันสโลว์
ใช้ยาก Mystic Shot อะ เกอร์เกอร์ดูไรเกอร์ดูไร แชมป์มีกี่ตัวมึงมีกี่ตัวแชมป์กูฆ่าแชมเปี้ยนมึงหมดอะ
<laughs> ค่าตัว
ไปแล้วสองนะไปแล้วสองนะเอสเอลกับจิงเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวอะไรซ้ำกัน อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน
อุ้ยขมือมา
ให้มือลงไปตอนนี้
ล้ำล้ำ
bad timing โอ้โหช้าง ช้างเอาวายไปกันเหรอ
เออคุ้มไหมเนี่ย
วายไม่ได้เล่นอยู่แล้วอะ
อืมก็คุ้มอ่ะห้าวายแล้ว
ไอ้นี่มันกันไม่ได้นะ
แต่ไม่ได้ก็โดน damage
ปล่อยวายตายไป อืมเขาบอกพี่เก็บรอเก็บ ace ได้เลยครับ <laughs> เออเราฆ่าไปสองแล้วว่ะ มีห้าตัวเก็บ ace ตลกว่ะ
เดี๋ยวนะอีโรสี่ลงอีโรสี่อีโรสี่ลงอีโรสี่
ยิงแล้วเหรอเฮ้ยมิติกฉวกมิติกฉวก
ยิงสอง ขึ้นมือ
อืมตัว
อุ้ยดาเลียส
ตัวที่เท่า ไหร่แล้วนะ
top lane top lane มาแล้ว top lane ของเขา
เมื่อกี้ เอ ดี กับป่าตายไปแล้ว เอ ดี เอ้ย เอ ดี สองตัวตายไปแล้ว ตอนนี้ top lane มาแล้วครับ
<laughs> top lane top lane มาแล้ว top lane
มาครับ top lane อย่างดาริอุสครับ ดาริอุส โอ้ยโดนเหตุ
อุ้ยหนึ่งเปาะ
ตัวที่สามเต็มตัวโดนตก วิ
เอ้ยยีน่าซือ
ดีนะผมมีดีนายมึงมีอีกใบปะเนี่ยไม่มี เหงาไปหนึ่งเหงาไปหนึ่ง
ขอบคุณสำหรับหุ่นยนต์ ขอบคุณสำหรับหุ่นยนต์
เหงาไปหนึ่งเฮ้ย
อุ้ยป่า
ป่ามาแล้วครับป่ามาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ป่าเขามาแล้ว
ป่าซ้ำปะใช่ปะ
เฮ้ยไม่
ไม่ใช่สิเราฆ่าจิงกับเอสเรียว
ไม่ จิงกับเอสเรียล
แล้วก็
ตอนนี้คาม่าวายกับวายกับดาเลียสเอาวะป่าป่ามาแกล้งแล้ว
อืม มาป่ากับ top lane ครับป่าจะขึ้นไป gank top ครับจังหวะนี้น่าจะดึงไฮเมอร์ไปต่อยฮะอ้าว
เอ้า <laughs> กำหมัด
peek ใน peek อีกทีหนึ่งแม่งดึงลูซิลไปต่อย
โดนอะไรนี่โอ้โดนห้า damage
โดนห้าผมก็เอาคืนมาสี่แถมผมเรียกหุ่นยนต์ผมมาอีกตัวหนึ่ง
วางหุ่นยนต์วางหุ่นยนต์เรื่อยๆ
อืมป่ากับ top มาคู่กันเลย มาต่อครับเรามาดูกันต่อครับไฮเมอร์คนเดียวจะ
ขอพระขอพระโอ้โหพระอยู่
carry เกมนี้ไว้ได้หรือไม่ มันกันไม่ได้ด้วยว่ะกันก็ตาย
เฮ้ย
มาคุณจะยอมเสียแชมเปี้ยนปุหรือไม่ครับอ้าวยอมเสียวายไปหนึ่งคนครับ
อ้าว โดนป้อมยิง โดนป้อมยิงนะคะ
นี่ครับป้อมไฮเมอร์ยิงป่าไปแล้วครับป่าเลือดน้อยครับมา gank ไม่ดูโอ้โห
อุ้ย
โอ้โหมาแล้วครับ mid lane
ครับ
mid <laughs> lane มีคนมาแล้วครับ
เดี๋ยวมาเป็นทีมเลยนี่หว่า
เดือดจัดๆครับ
เดี๋ยว
ซึ่งผมพูดได้คำเดียวว่าแปด เก้า สิบ สิบสองขึ้นมือไปครับเพราะว่าไฮเมอร์ผมนั้นจะอัปเกรดแล้ว
ปิ้วมิดเลนเขา
mid lane เรียกมาเติม
<laughs>
ดาเลียสไม่ช่วยเพื่อนเลย
ทำไมมัน
ดาเลียสบล็อกกลับบ้านอยู่ดาเลียสเลือดหนึ่งคุณไม่เห็นเลือดดาเลียสเหรอดาเลียสนี่โดน
เออ
minion ตีตายแล้วนะเอาครับเอาครับตอนนี้แชมเปี้ยนครับเหลือแค่
เฮ้ย
top lane กับ mid lane ครับ
อ้าว
อือหือตัวแจ่มๆมาอีกตัวครับเป็น
ใครอ่ะ
challenger เหรอครับจริงๆเหรออืมยังไงนะ
อืม อืมลองเชิงดูก่อนอืม
อะเดอะเด
ลากใครลากใครลากอิโรซีเหรออิโรซีเอ้ย
ลากใครนะ อะเด อืมเฮ้ย
เอ้ย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานาพออื
โอ้โหโอ้ย นี่นาย
ม อื
แล้วก็ติดคอ
ม อืมมาเป็นชุดคอมโบกูชุดใหญ่มึงมาดาเลียตายครับจังหวะนี้แต่เวนยังไม่ลงมาครับ
โดนป้อมยิงไปหนึ่ง
อ่ะแล้วรอบหน้าคุณไม่มีอะไรกันนะครับ รอบหน้าปิดเกมแล้วนะครับ Heimer คนเดียวแบกทั้งเกมนะครับ
<laughs>
ผมบอกเลยผมแบกทั้งเกม
ผมนี่ฟาร์มมาเยอะนะฮะ
อืมฮึแบกแบกแบก
แตก
แบก
แตก
แบกทั้งเกมครับบ้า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 เรียบร้อยครับเก็บเอทไปได้
<laughs>
เมื่อตานี้ไปลงคลิปเพื่อหาใช่ไหม
เดี๋ยว
เมื่อผมเจอห้าแชมเปี้ยนใน LOL
<laughs>
Heimer ล้านแต้ม ตีทะลุป้อม
แชมเปี้ยนแล้วไงฮะเจ
ลาเลียสโดนขัดวาร์ปครับ
เอาสี่ตัว
ทำไมโหมดนี้เขาเล่นอะไรกันแปลกๆวะ
<laughs>
ไม่สนุกดีนะ
กำหมัดเลย
เมื่อกี้เน็ตหลุดเหรอเมื่อกี้ไฟตกครับ
พี่ไปเก็บ ไฟตกทำให้ฟ้าหายหมดเลย
เน็ตไม่ได้หลุดแต่ผมงงว่าไฟตกทำไมคอมผมถึงดับทั้งๆที่เครื่องสำรองไฟกูก็มี คือแม่งกระชากแบบดับหมดเลย ไอ้มาสี่คน
แชมเปี้ยนสี่ตัวเรียกว่าคอนเทนต์
อืมเมื่อกี้คุณคุณไม่อยู่ไงเจอหกตัวไปแล้ว
ห้าตัวเจอแล้วหกตัวเจอแล้วอ่ะ
เจอหมดละ
อุ้ยติ๊งดอง
เฮ้ย ดึงดอง แต่เราทำอะไรไม่ได้เลยวะ
เออแล้วก็จบการสเปลมาสำรองไว้
เบสเคสกันนะปึ๊บ
อุ้ย
Stand United
เอ้ย อุ้ยสวยสื่อลาก่อย ยิงหกไปเลยเพื่อความมั่นใจ เฮ้ย
บ้า
<laughs>
เอาไว้ยิงสี่ทีทีหนึ่งก็ได้ถ้ามันเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรมา
เพิ่มสาม
เพิ่มสามก็ยิงอีกทีสี่ก็ได้เหมือนกัน
อืม ฆ่าตัวตาย
เห็นไหมคุ้มไม่ได้ก็ ดีนายปะเดี๋ยว
<laughs> คุ้มกว่า
ดีนายทำไมล่ะ ปล่อยมันจั่วไป เนี่ยคุ้มไม่ได้เซตไปแล้วหนึ่ง
อืม
มิดอย่างเซตมาก่อนเลยมาก่อนนี่ไม่ใช่นะแตกก่อน มาไวไปของยังไม่มีแตกก่อนเมื่อกี้
<laughs> ยังไม่ได้ทันยังไม่ทันได้ใช้อันติเลย
นี่มันจะเดดมาร์คคือมันจะตกเลย
เฮ้ยแต่การเดนมาร์กโกงนะเซนอะ อุ้ย
โอ้โหไม่มียิงสองด้วย
ใช้สเปลห้าแล้วก็ยิงสอง
อุ้ย
มิติช็อตมิติช็อต
เหลือหนึ่งคุณคุณไม่มีคุณไม่มีเพิ่มเลือดหนึ่งคุณไม่มี เออ
อิ้ว เราฝ่ายตี
ให้มือลงไม่ได้ลงไปแตก
ลง ลง
ขอให้รอบต่อไปเจออีกเถอะหกตัวกำลังอารมณ์ค้าง
<laughs> อันนี้สี่ตัวนี่สี่ตัวนี่ก็อะไรอ่ะ
อ่า summon ตัวอื่นจะเพิ่มหนึ่งไปเรื่อยๆเฮ้ย
เมื่อตัวนี้อุ้ยดีคอ
เอาจริงเนี่ย โอเค
ตอนนี้ทาง mid lane กับทาง top lane กับทางป่าเขากำลังเก็บ stack อยู่
เขาบอกระวังระวังมะเร็งมาครับมะเร็งฟาร์มอยู่มะเร็งกับลีซินรอ combo อยู่คนเตะคนขึ้น
เอออุ้ยอีโว
คิวทิ้งแล้วก็มาใหม่ ถ้าลงไฮเมอร์
เอ่ม
mana เหลือสาม
ไม่
ไม่มีโอ้ยนี่ไงรอด
หลอดหลอด
มันมันเหลือหนึ่งแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
อืม
คุ้ม เอาไปกันนี่แหละแล้วก็เพิ่มเลือดให้มัน เอ้า
เอ้ากดพาดิ
ยิงปะยิงก่อนไปปะ คือถ้ายิงก่อนไปได้ elusive ฟรีมาทีหนึ่งแต่แต่เขาอาจจะโมโหตีหน้า
ใช่
<laughs> เรามาอีกทีหนึ่ง
<laughs> ใช่เขาโมโหต่อกัน
กดกดผ่าแม่ง เดี๋ยวคิดเยอะเดี๋ยวคิดเยอะเขาอาจจะกดผิด
เออ
ปึ๊บ
เฮ้ยการเต็มไปเนี่ย
เออว่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอ้าทำไมไม่ได้วะ
การ์ดเต็ม
อ้าว
การ์ดเต็มงั้นใช้นี้ไปเลย
ยัง ไม่ติดช็อตเลยเหรอ
เดี๋ยว มานาเจ็ด พอนี่ไง Mystic Shot
อืม
ไม่ดิถ้าลงไอ้นี่ก็จั่วขึ้นมาอีก
เออก็เต็ม
ไม่ได้ก็เต็มอีกต้องใช้นี่แหละ
มีติดช็อตไป
Mystic Shot เพื่อที่จะเอา
เอาตัวบาเรีย
ตัว barrier แล้วก็ลงไอ้นี่อีกตัวหนึ่ง
ดีนาย กำหมัดเลย
ซีดเลยซีดอุยเลยซีดอุยเลย
ลืมไปเลย เหมือนลืมว่า
ไม่แต่ที่พลาดคือดันใช้
ใช่
อุ้ยเด็กดอก อย่ามีชีวิตอยู่มึงอะ
<laughs>
ไม่ต้องไม่ต้องเล่นครับ
เจ็บแค่ คุณปวด
ไม่ต้องเล่นครับ
ถามถามว่าคับแคนได้ดอกขนาดไหนพี่ไอ
level max ผมอะ ในแชทดังพิมพ์เลยไอ้เด็กเวน
<laughs>
<laughs> อย่าอย่าคุณคุณไม่มีเพิ่มเลือดคุณ
มีใครตายเพราะเด็กดอกบ้าง
คุณไม่มีอะไรมานาคุณเหลือหนึ่งคุณทำอะไรไม่ได้
คุณคุณอย่าคิดเยอะปล่อยปล่อยไป
คุณต้องกด สิ่งที่เรียกว่า space bar
หรือไม่ก็ปุ่มแดงปุ่มเขียว
เร็วๆ คุณรีบใช้ดีนายคุณก็โดนผมไปนะอย่างเงี้ย อืมกดสิ
เดี๋ยวจบตอนนี้จบตอนนี้ผมไปนะพี่ไอผมจะไปตัดผม
โอเคกดแล้ว
เร็วคิดอะไรเยอะๆเนี่ย
<laughs> พวกอย่าทำนอนนอนหน้าอะไรนะ
ร้อนหาอะไรเดี๋ยวเจอพ่อดอกกับลูกดอกเข้าไปนี่คือแบบ
พี่ไอ้หกแชมป์เป็นไงบ้างครับหกแชมป์ผมตกไปแล้วเมื่อกี้นี่ผมเจอสี่แชมป์ต่อ
ห้าแชมป์ยังเจอมาแล้วอะ
เออ
ห้าแชมป์ที่ตำแหน่งไม่ซ้ำกันหรือเปล่าวะ
ไอเด็กเวนชิบหายเพราะมันมาเยอะแล้ว
<laughs>
<laughs> ค่าไล่อะไรเด็กอะสามสามศูนย์สาม
สาม ค่ารายตัวพ่อห้าห้าสองสี่อุ้ย
เฮ้ยลีซินออกมาแก๊งแล้วครับทุกคน อยากโดนรีคอร์ไหมลีซิน วิ่งจริง พี่นาพี่นาลงไปกันแล้วก็ไอ้นี่ว่ะ
NaKaMa วีหก
Stand United สลับ สมมติว่าเอาไฮเมอร์กันใช่ป่ะแล้วก็เอายูซีฟกันอีกตัวหนึ่งแล้วก็
อืม
Stand United สลับแล้วก็เตะแม่งเอ้ยแล้วก็ฆ่ามัน เพราะ recall ไปอ่ะ
เออ
คือมันก็ยังอยู่ไง
มันไม่ใช่
โอ้ฆ่าไม่ได้เนี่ยว่ะเลือดแม่งตั้งหกเลือดเยอะจังวะ
ถ้าเกิดเหมือนไส้บัฟไอ้พลังโจมตีไปก็ได้
มีของกันมือครับโดนเกาะวอร์เตะแน่พี่ <laughs> น้ำมา วี เอส หก วี เอส ห้า วี เอส สี่
เย็ดเย็ดเก้
อีกห้า mana ไฮเมอร์เราจะ อัพ the great book
อุ้ยขึ้นมือ อุ้ย
ลงลีซินไปดิลงลีซินไปดิ
ฟาร์มเต็มแล้วฮะ ลงมาดิ
ลงไปดิ ลีซิน ลีซินผม ลีซินคุณเวลไรฮะไว้ผมเนี่ย
ฟาร์ม
ฟาร์มมาเยอะ ดีคอมาเนี่ย
คิวยูนิต
เฮ้ย
อุ้ยดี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  ดี โดนไปดิ
ไม่เคยมีอะไรสะใจเท่านี้มาก่อน
โดนไปดิ
ไม่เคยมีอะไรสะใจในเครื่องนี้มาก่อน
ดูมาดิ ลากมาเตะ
ผมพูดได้คำเดียวว่าไม่มีอะไรสะใจเท่านี้มาก่อน การเอา การเอา Q all unit มาเททิ้งกับดีนายน่ะไม่มีอะไรสะใจเท่านี้มาก่อนละ
สะใจแบบเวลร้อย
มานาเก้ากับมานาสี่ครับคิดดูดิ
เอออ้าว
นี่ไงของพี่แล้วเห็นไหมบอกแล้วเมื่อกี้มันบั๊กไอ้ก็
อ้าวหนึ่ง <laughs> กู
เอาว่าเอาว่า
เอาเว้ยเอาเว้ยงงบักเฉย
เอาว่าเอาว่า เมื่อกี้มันบั๊กก็จำได้ว่ามัน turn ที่เจ็ด
อ๋อ
สุดจัดทุกคน ไฮเมอร์คนเดียวแบกทั้งเกมครับ ผมบอกเลยผมแบกทั้งเกม
โดนไปดิ